จากเด็กน้อยดอนเจดีย์ในตาหวานรักริม
สวัสดีครับ เย้ เอาขอเสียงหน่อยแล้วไอ้ยา มา เอ้ว้าโอ้โอ้โอ้ว้าโอ้โอ้ ที่อยากรักกันทำไมไม่บอกว่าอยากฉันมาว่าอยากฉันไป อ้อมไปไหนก็ไม่รู้ทำไมล่ะทำไมไม่พูดกันตรงๆล่ะ เธอแอบคิดไกลทำไมไม่บอก มันหลอกให้คนไกลๆต้องงงไง กล้าในสีทางมันใจว่าเธอจะมั่นคงเผยความจริงมาเถอะนะ เรากันเองอยู่แล้วเท่าเรื่องแค่นี้ไม่เห็นต้องปิด คนเราจะรักไม่ใช่เรื่องผิด บอกมาเธอเธอคิดยังไง คบกันมานานแล้ว อยากเปลี่ยนจากเพื่อนเป็นคนรู้ใจ แค่กระซิบมาเบาๆได้ไหมจะมอบใจให้เธอทันที ไกลกันได้อีกนิดนะชิดกันได้อีกหน่อยนะ ว้าวโอ้โอ้ว้าวโอ้ ที่อยากชิดกันทำไมไม่บอก ไงออกพูดมาจะได้หรือเปล่าล่ะ อยากกระแสให้กระแสไม่ต้องมากระเซ้าขอแค่เธอนั้นเอ่ย ที่อยากหอมกันเพียงเธอนั้นบอก ที่ยืนแก้มซ้ายให้เธอหอมเลย เลิกทุ่มเทใจแบบนั้นให้คุณเคลียร์นั้นเคยชัดกันเลยดีกว่าน่ะอ้าวเรากันเองอยู่แล้วเท่าเรื่องแค่นี้ไม่เห็นต้องปิด คนเราจะรักไม่ใช่เรื่องผิด บอกมาเธอเธอคิดยังไง คบกันมานานแล้วอยากเปลี่ยนจากเพื่อนเป็นคนรู้ใจ แค่กระซิบมาเบาๆได้ไหมจะมอบใจให้เธอทันที อ้าวพี่ก้ามมาหรือเปล่าพี่ก้ามมาหรือเปล่า ได้ไหนนะคุณช่วยบอก หากฉันยืน รักได้ไหนนะคุณช่วยบอก หากฉันยืนรักไป จะต้องรัก อ้าวกันเดอะสตาร์กลับมาแล้วครับผม เรากันเองอยู่แล้วโทรเรื่องแค่นี้ไม่เห็นต้องปิด คนเราจะรักไม่ใช่เรื่องผิด บอกมาเธอจะคิดยังไง คบกันมานานแล้วอยากเปลี่ยนจากเพื่อนเป็นคนรู้ใจ แค่กระซิบเบาๆได้ไหมจะมอบใจให้เธอทันที จะมอบใจให้เธอทันที เลย ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนครับผม ครับ ก่อนอื่นนั้นขอ กราบเรียนนะครับผมท่านประภัสโพธสุทนนะครับรวมถึงท่านสวประสิทธิ์โพธสุทนและก็ท่านนายอำเภอดอนเจดีย์ด้วยนะครับผม นะครับ ปกติเป็นคนร้องเพลงช้าอย่างเดียวเนี่ยแล้วก็ โอ้โหน่ารักมากขอบคุณค่ะ นี่มีรูปด้วยมีรูป <laughs> คู่ด้วยนะฮะขอบคุณมากมากเลยก็วันนี้ดีใจมากๆครับที่ณภัทรได้กลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับถึงแม้ว่า <laughs> ไม่มีใครหยิบไปเลยนะครับขอบคุณมากๆจริงๆนะฮะ อ่ะ ก็ ดีใจมากๆครับที่วันนี้ได้ มีโอกาสกลับมายังผืนแผ่นดินเกิดแห่งนี้นะครับผมแล้วก็ รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นภูมิใจทุกครั้งครับที่ การได้มีโอกาสมายืนที่นี่นะครับแผ่นดินที่ต้องบอกว่า เอ่อ เป็นแผ่นดินที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับเพราะว่า สมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้ได้ทำ ต้องบอกว่ากอบกู้เอกราชไว้แล้วก็ทำให้พวกเราได้มีแผ่นดินอยู่ในวันนี้นะครับถ้าไม่มีท่านในวันนั้นเนี่ยพวกเราก็คงไม่มีวันนี้นะครับแล้วก็ อยากจะบอกว่าปีนี้วันนี้ปีใหม่นะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยใครอยากจะขอพรนะครับ ก็สามารถขอพรได้ครับแล้วก็อยากจะบนหรือว่าอะไรเนี่ยสามารถทำได้เลยเพราะว่าการนี้ประจำเลยครับ <laughs> สมัย นี่ก่อนก่อนประกวดเดอะสตาร์นะครับคุณแม่นี่ สุดยอดมากๆนะครับบนแบบว่าหนักจริงๆนะฮะ ไข่ต้มเท่าไหร่นะแม่ แม่แล้ว อย่ามายุ่งกับแม่อย่ามายุ่งกับแม่นะครับก็ เอ่อเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ต้องบอกว่าชาวสุพรรณบุรีเคารพนับถือมากๆนะครับผมแล้วก็ดีใจที่ได้กลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับด้านหลังนี้นะครับ เป็นโรงเรียนเก่าของกันครับสมัยประถมนะครับที่ที่เรา เอ่อ ฮะ เฮ้ยสบายอยู่แล้ว นะฮะก็เป็นโรงเรียนเก่าของการสมัยเรียนประถมนะครับเป็น โรงเรียนที่ ต้องบอกว่าถ้าไม่มีโรงเรียนอนุบาลพระบรมราชานุสรณ์ดอนเจดีย์แห่งนี้นะครับโอ้ชื่อยาวมากนะครับเป็นโรงเรียนที่ทำให้กันเนี่ยได้ร้องเพลงเป็นครั้งแรกนะครับก็โดยต้องบอกว่าอาจารย์นะครับ มีอาจารย์วันชัยป้อมพิมพ์นะครับที่ได้ สร้างนักเรียนที่มาเต้นจินตลีลาเมื่อสักครู่นี้ให้ให้เราได้ชมกันนะครับผมก็เป็นคุณครูที่เก่งมากๆคนหนึ่งครับแล้วก็รวมถึง ท่านผู้อำนวยการรวมถึงคณะครูทุกท่านที่วันนี้ก็มาให้กำลังใจกันนะครับผมขอเสียงอาจารย์หน่อยได้ไหมครับ นี่นะครับขอบคุณมากๆนะฮะเป็นเสียงจากในใจครับถึงแม้ว่า ข้าง ขอบคุณครับ อันนี้เป็นเป็นโจทย์เก่าของกันนะครับ <laughs> เราเล่นครับคุณอาเป็นคุณอาที่ต้องบอกว่าเป็นต้นแบบในเรื่องของความกวนนะฮะ จริงๆนะครับก็ได้คุณอามาเยอะนะครับวันนี้เรา มามีความสุขร่วมกันครับ เชื่อว่าทุกคนวันนี้เสียสละเวลามาแล้วถ้าเป็นกันเนี่ยนะฮะปีใหม่ทุกปีเนี่ยก็จะอยู่กับครอบครัวครับแต่ว่าปีนี้เนี่ย ปีนี้ถ้าเป็นกันนะไปตามมาทำไมวะศิลปินอะไรก็ไม่รู้ เราเล่น อ่าก็รู้ว่ารักกันจริงไง ใช่ปะล่ะอ๋อขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ จุ๊บจุ๊บ นะครับวันนี้เรามีเพลงให้ทุกคนได้ฟังกันเยอะแยะเลยครับ แต่ว่ามีข้อแม้ว่าทุกคนเนี่ยต้อง ร่วมด้วยช่วยกันมากๆถ้าเป็นเพลงเร็วเนี่ยมานั่งทำหน้าเป็นบัตรประชาชนไม่ได้นะครับ ต้องลุกขึ้นขยับตามด้วยสัญญาเปล่า ถ้ารู้ว่านั่งนิ่งนี่ลงเวทีเลยนะครับ อ่ะ เพลงต่อไปครับ เพลงต่อไปเพลงอะไรครับอ่ะเพลงต่อไป เป็นเพลงนี้เมื่อเมื่อสักครู่นี้มี มีน้องๆตัวเล็กคนหนึ่งร้องไปแล้ว ซึ่งเพลงนี้เชื่อว่าทุกคนคงจะชอบนะครับเป็นเพลง ซิงเกิลที่สองในชีวิตของกันนะครับชื่อเพลงว่า หวังดีผสมรักครับ